เมืองเจตราชด้วยฤทธิ์และอำนาจของเทพยดาฟ้าดินก็ได้โยนหนทางให้พระเวสสันดรก็ไปถึงเมืองเจตราช
ครับ
ใกล้ค่ำพอดีไปพักอาศัยอยู่ที่ศาลานอกพระนครในขณะนั้นพระเจ้าพระเวสสันดรผ่านไปมาพระเวสสันดรก็จำได้ ก็จึงได้นำไปทูลต่อพระเจ้าเมืองเจตราชว่า ให้มาเชื้อเชิญพระเวสสันดรไปพักในพระนครแต่พระเวสสันดรพระนางมัทรีไม่ยอมไปอยากจะพักอยู่ตรงนั้น
ครับ
องค์พระเจ้าเมืองเจตราชก็ไม่ขัดใจก็ ต้อนให้การต้อนรับอยู่ที่ศาลานอกพระนครแล้วก็ชักชวนบอกเวสสันดรเอ้ยอยู่กับเราเถอะเราจะแบ่งเมืองให้กึ่งครึ่งพระนครให้ท่านปกครองร่วมกับเรา
ถึงกับแบ่งเมืองให้กึ่งครึ่งพระนคร
แต่พระเวสสันดรไม่รับแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมไป
ไม่ยอม เป็น
อยากจะขอพักอยู่ที่พระศาลานอกพระนคร
แค่หนึ่งราตรีเท่านั้น
องค์เจ้าเมืองเจตราชก็ให้การต้อนรับขับสู้จนถึงรุ่งสางสว่าง
ครับ
พอรุ่งสางสว่างวันเจ้าเมืองเจตราชพร้อมด้วยข้าทาสบริวาร
เป็นไง
ก็ตามเสด็จพระเวสสันดรพระนางมัทรีไปจนถึงเขตของเขาวงกต
ครับ
เจ้าเมืองเจตราชก็ได้หาผู้คนหนึ่งโยมซึ่งมีรูปร่างดำล่ำสัน ให้แต่งตั้งเป็นนายด่าน ให้ในพรานให้มีชื่อว่านายพรานเจตบุตร มีหน้าที่รักษาประตูป่าหากว่าแม้ว่ามีใครขึ้นไปรบกวนองค์พระเวสสันดรเนี่ย
เป็นไง
ก็มอบสิ่งขัดหน้าให้ประหาร คนนั้นได้ทำทีรถก็ขออนุญาตนั้น เมื่อแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์ก็เสด็จกลับ ส่วนพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกันหลังจากนั้นก็เสด็จลงฝ่าพระบาทมุ่งหน้าไปยังเขาวงกต
ครับ
พอไปถึงเขาวงกตเดือดร้อนแล้วหาที่พักไม่ได้
เป็น ที่พัก
ร้อนไปถึงองค์อินทาธิราช
ทำยังไง
องค์อินทาธิราชสั่งให้พระเวสสันดรเทพบุตรเนี่ยลงมาเนรมิตมณฑศาลาทั้งสองหลังและจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่า
ครับ
ถ้าหากว่าแม้ว่าใครต้องการจะบำเพ็ญภพเป็นนางมหาวาสินี
ครับ
ก็ให้ถือเอาบรรณศาลาสองแห่งนี้
ครับ
เป็นที่พักอาศัยแล้วก็เนรมิตเครื่องใช้ต่างๆไว้พร้อมสรรพอย่างนั้น้
โอ
เมื่อพระเวสสันดรทัศนาเห็นอย่างนั้นแล้ว
ครับ
ก็ได้อธิษฐานเพศเป็นดาบสส่วนพระนางมัทรีก็อธิษฐานเพศเป็นนางสินี
ครับ
กษัตริย์ทั้งสองอธิษฐานเพศเป็นนางและนางสินีแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากันว่า
เป็นไง
จะไม่ไปมาหาสู่กันในเวลาค่ำคืน
ในยามวิกาล
การตอนเป็นคารวะ พระนางมัทรีเองก็รับอาสาที่จะเป็นผู้ออกแสวงหาบริวารร่างกาย
ครับ
มาปฏิบัติโอรสและก็พระราชธิดาให้มีความสุขสงบสุข
อย่างไรอย่างไร
เมื่อกษัตริย์ทั้งสี่ต่างก็มีความสุขณเขาวงกต
โยมโยมโยมเอาไปปักให้เลยยกให้หมด
โยมอันนี้อันนี้เป็นการเยี่ยมพระ
อันเนี้ย
โยม
ไม่เอากลับวัดนะโยมยกให้นักเรียนทั้งหมดเลยโยมทำบุญร่วมกันนะไปปักไว้ที่โรงเรียนเลย
นะ อันนี้อันนี้กองนี้เนี่ยพระเอากลับนายโยม เป็นการพระ นายโยมไปปักต้นกล้วยนายโยมเอามาปักต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยตรงนี้
ปักโยมกันนะปักไปโยมได้บุญได้บุญ
โอ้
จะใส่แล้วก็ใส่ไปเลยไม่โยมเอ่ยโยมเอ่ยแล้วพระไม่ต้องบอก จะใส่ก็ใส่กันเสียก็ใส่ทั้งผัวทั้งเมียพระไม่เสียใจหรอก
โยมโยมแม่โยมโยมมาทางไหนโยม
จ้า ว่าไงว่าไง
โยม แกเดินมาทางไหน
ไม่รู้เดินมา
ทำไมแกมาคนเดียวไม่ชวนเพื่อนมาด้วย
จากโรงทาน
โอ้สาวมาจากโรงทานโอ้โยมโรงทานมาทางไหนทำไมยังมาคนเดียว
ไม่ชวนใครมาเลย
ไม่ชวนใครมาเลย อ๋อมาจากโรงทองมาที่คุณมาสาธุสาธุ
สาธุ
หรือนายกได้แต่บอกท่านนายกเนาะ เพราะนายกไม่เดินขึ้นมาหาพระใกล้ๆเหมือนโยมเมื่อกี้ จ้ะ
ก็ต่อไปก็จบในการที่สี่ในความในที่สี่โยม
การที่ห้าสิบเจ็ดแล้วก็
ต่อไปก็เข้าสู่การชูชก
การชูชกกันนี้แหละโยม
เป็นไง
ชูชกนี่ มันเป็นเรื่องของ
เขาบอกชูชกคุณโยมมันเป็นเทพเจ้าแห่งการขอใครทำบุญในการนี้ โยมจะขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างโยมจะขอได้มีมากไหมโยมคนหนึ่งคนไปขอลูกเขาได้ลูกมามีใครทำได้มีเพียงแค่ชูชกเพียงคนเดียวขอลูกจากองค์พระบรมเวสสันดร
มา
และองค์พระบรมเวสสันดรก็ให้ลูกมาทั้งสองคน
อ่าใช่
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างให้ดีกว่าตอนนี้กรรมการเอาเก้าอี้มาหนึ่งตัวแล้วก็เอาบาตรมาหนึ่งลูกเดี๋ยวอาตมาภาพจะลงไปขอโยมตรงนี้ใครทำบุญในการนี้โยมจะเป็นเทพเจ้าในการขอโยมกลับไปบ้านโยมจุดธูป
คุณโยมที่ปักไม้ก็เอามาที่โต๊ะด้วยในการที่สี่เมื่อกี้แล้วส่วนคุณโยมไหนที่จะใส่ปัจจัยมาในบาตรอันนี้คือเขาโรงเรียนทั้งหมดนะโยมในการนี้ถือว่าเป็นการชูชกชูชกความที่ของ
เอาอย่างนี้
ญาติโยมทุกคนที่มาวันนี้ก็มาเพื่อให้ทาน
ในการนี้ในการขอทั้งหมดก็ยกให้โรงเรียนทั้งหมดเช่นเดียวกันไหนๆก็มาแล้วตั้งใจมาร่วมบุญกันแล้วตรงนี้ไอ้หนูว่า ใครทำบุญในการนี้โยมโยมเอาไปว่าโยมตั้งใจขอในสิ่งที่โยมขอ พอนั้นก็จะสำเร็จทุกการให้กับโยมทุกคนทุกท่านเลยสาธุเอาไว้
โยมไหนคนไหนที่ทำบุญกับ
เอา